สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันกับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะมัดรวมสี่นอย ในงวดของวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือน สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้นะคะน้องเอ็ดก็มาแบ่งปันเป็นชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องเอสนะคะ คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะมาแบ่งปัน สำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนไปรับชมก็ ฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องเอสก็มีเรื่องแจ้งนะคะพี่ๆเนาะ ไลน์น้องเอสนะคะถูกมิจฉาชีพนะคะปลอมแปลงไลน์นะคะ ถ้าทักไปหาใครหรือว่าอยู่ในกลุ่มไหนหรือว่าไปยึดกลุ่มไหนนะคะ น้องเอสก็ แจ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แอดนะคะ น้องเอสมีกลุ่ม แนวทางกลุ่มเดียวนะคะ ที่น้องเอส ตั้งขึ้นมาคือสาวอรนะคะ พารวยนะคะ มีแค่กลุ่มเดียวนะคะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งน้องเอสก็จะไปลงแนวทางให้ก็คือกลุ่มแนวทางแอดหลองนะคะ ก็จะมีสมาชิก สามร้อย นิดๆนะคะสำหรับกลุ่มใหม่แอดหลองนะคะ ก็แจ้งพี่ๆสมาชิกไว้นะคะ ถ้าพบเจอน้องแอดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่สองกลุ่มนี้นะคะ ก็ เป็นมิจฉาชีพนะคะ น้องเอสก็ขอแจ้งไว้ตรงนี้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับ โค้งสุดท้ายนะคะในวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะเด่นที่สี่ แล้วก็หก แล้วก็หนึ่งนะคะพี่ๆสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะในวันนี้น้องเอสวิ่งรูดที่สี่ สำหรับตัววิ่งตัวรูดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก แปดศูนย์ แปดหก แล้วก็ หนึ่งหกนะคะพี่ๆสำหรับชุดเน้นนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวกันนะคะ ตัวกันก็จะกันให้แค่สามคู่นะคะพี่ๆตัวกันก็จะมี สองหก สี่สอง แล้วก็ เก้า แปดนะคะพี่ๆสำหรับตัวกันในวันนี้นะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะก็จะเป็นหก สี่ หนึ่ง สำหรับท่านใดนะคะชื่นชอบนะคะก็ลองนำไปพิจารณาดูเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ